เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคักรีบเข้ามาจอย
สวัสดีค่ะ ตลาดสดพระราม4วันนี้นะคะ เราพามาหาตำนานบะหมี่กวางตุ้ง เรียกว่าเป็นสูตรต้นตำรับจากรุ่นสู่รุ่น ทุกวันนี้เนี่ยรุ่นที่ 3 แล้วนะคะ อยู่ในซอยสองพระสี่พยาค่ะ นี่ใจบะหมี่เกี๊ยวกุ้งสะพานเหลือง พูดชื่อนี้ไปหลายคนต้องรู้จักแน่นอน เพราะว่าเขาขายกันมาเนี่ย 68 ปีแล้วนะคะ นี่คุณมิวทายาทรุ่นที่ 3 สวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะร้านใจบะหมี่เกี๊ยวกุ้งในตำนานที่ว่า ความเด็ดความปังก็อยู่ที่เส้นบะหมี่ไข่ ที่อากงคิดค้นและหาบขายมาอย่างยาวนาน ด้วยความขยันของอากง จึงเริ่มเก็บหอมรอมริบจนมีบ้าน มีหน้าร้านแบบนี้ จนวันนี้มีทายาทรุ่นที่ 3 อย่างพี่มิ้วมาสานต่อนี่ล่ะค่ะ
เมนูไหนขายดีที่สุด
เป็นบะหมี่เกี๊ยวเลยค่ะชัดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นเกี๊ยวน้ำอะไรอย่างงี้ค่ะมีสองไส้ค่ะที่ร้านมีไส้หมูกับไส้กุ้ง
โอเค รถเมลองอันนั้น ไส้หมูกับกุ้งนะเห็นหน้าร้านมีปูนะ
ใช่ ก็ต้องมาที่สาขานี้ซอยสองพระสี่พระยา
บะหมี่ก็เลิศเกี๊ยวก็ปัง มีทั้งเกี๊ยวหมูและเกี๊ยวกุ้ง แต่ถ้าใครอยาก on top ด้วยเนื้อปู แน่นๆ จุกๆ ก็ต้องมาที่ซอยสองพระเท่านั้นนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นร้านสาขาที่2
ใช่ใช่ค่ะ
อีกร้านต้นตำรับก็คืออยู่ตรงสะพานเหลืองอันนั้นน่ะอันนั้นคือป๊าป๊าอยู่
ใช่ ใช่แบบไปยังดูอยู่ค่ะ
เขาบอกว่ามันมีเคล็ดลับทำไงให้เส้นอร่อยอะไรเงี้ย
ลวกเส้นเนี่ย จริงๆน้ำต้องเดือด น้ำเดือดเดือดเลยน้ำเดือดเดือดแล้วก็เส้นลงไปประมาณแบบไม่กี่วิแล้วก็สะเด็ดน้ำเนี่ยให้มันแห้งๆดูแบบเส้นใสๆ
อ่าฮะ
แค่นี้เลยคุณรถเมย์มาลองไหมคะ
ได้มายังไงนะ
ก็ใส่ลงไปง่ายๆก็ใส่ตะแกรงก่อนละกันแล้วก็ลงไป
แล้ว
ก็เขี่ยให้น้ำจริงๆให้น้ำมันเข้าไป
ในเส้น
ลึกๆใช่ให้พอเข้าไปในเส้น ประมาณนี้ กำลังสวย
กำลังสวย
แล้วก็สะเด็ดน้ำมันนิดนึง เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ตื่นเต้นเลย
คุณมิวบอกว่าไปไหนเนี่ยนู่นออกไปข้างหน้าร้าน
ใช่ใช่ใช่
นี่ โอเคนะ
ได้เลยค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
ได้แล้วใส่แล้วนะคะนี่ เกี๊ยวใส่เยอะไหมคะ
เกี๊ยวถ้าเป็นเกี๊ยวหมี่ก็สองลูกใช้ที่หนีบไปได้ค่ะอันนั้นน่าจะยากเกินไปนิดนึง
ปกติอะบะหมี่อะเราที่เราเคยเห็นส่วนใหญ่บางที่เขาล้างน้ำเนาะใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องล้างเหรอคะ
อันนี้ไม่ต้องล้างเพราะว่าไอตัวผงด่างเราละลายน้ำอยู่แล้ว
ตั้งแต่ตอนที่ทำเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบกลิ่นไม่ได้ฉุนนะคะก็เลยไม่ต้องล้างแต่
คนสั่งกันมาตั้งแต่9 โมงกำลังจัดเตรียมอยู่เนี่ยคนขับรถมารอแล้ว
10 เกี๊ยวลวก 10
คุณปารบมาร้านนี้บ่อยปะคะคุณปารบ
ใช่ปะ
นี่ เป็นไงล่ะยืนยันด้วยเสียงจากไรเดอร์นะครับผม
<laughs>
วันหลังหนูรู้เทคนิคละถ้าหนูจะสั่งบะหมี่ร้านเนี้ยถ้าสั่งออนไลน์นะ9 โมงสั่งเลยค่ะ ได้เร็วมากแต่พอมาสั่งสัก11 โมงใกล้ๆเที่ยง รอหน่อยนะคะอย่างเงี้ย
หูยร้านใจบะหมี่เกี๊ยวกุ้งสะพานเหลืองเขาขายดิบขายดีจริง ลูกค้าทั้งออฟไลน์ออนไลน์ออเดอร์กันไม่หยุด แต่วันนี้มาถึงหน้าเตาทั้งที ยังไงก็ต้องขอชิมบะหมี่ในตำนานให้ได้
ขอลองชิมนิดนึงนะคะ บะหมี่ในตำนาน เส้นมันนุ่มมาก นุ่มแล้วก็มีความหนึบ เดี๋ยววันนี้ต้องไปดูเคล็ดลับวิธีการทำบะหมี่ไข่สูตรโบราณ กับป๊าของ มิ้วนะคะพี่มิ้วค่ะเดี๋ยวแม่แอบไปดูป๊าทำเส้นได้ไหม
ได้
ไปดูวิธีการทำเส้นแบบสดๆกันค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นความอร่อยระดับตำนานก็มาจากบะหมี่สูตรอากง ที่ป๊าป๊าใจทำเส้นสดใหม่ทุกวันด้วยวิธีดั้งเดิมของชาวจีนกวางตุ้ง ถึงได้ทั้งหอม ทั้งเหนียว แล้วก็ทั้งนุ่มเบอร์นี้
จากร้านไปชิมเส้นบะหมี่มาเรียบร้อยแล้ว ถึงขนาดก็ต้องแบบว่าขอเข้าบ้านมาดูสูตรหน่อยป้าคะปกติอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบต่างๆนานาที่ใช้ทำเส้นบะหมี่เนี่ยมีอะไรบ้าง
แป้งทำบะหมี่
มันเหมือนแป้งสาลีไหม
เป็นจริงๆมันเป็นแป้งสาลีอยู่แล้วแต่ว่ามันมีแยกประเภทเป็นไปทำขนมเค้กทำไอ้ซาลาเปาทำ ปลาท่องโก
อ๋อแต่อันนี้เป็นสำหรับทำบะหมี่
นี่ผมมีแป้งทำขนมปัง
อ้าวแล้วที่ร้านทำขนมปังด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่แต่ว่าผมเอามาผสมไง
โอ้นี่สูตรไงอุ้ยป้าเกือบหลุดออกมาหมดแล้ว
ครับผม
วันวันหนึ่งทำกี่โลป้า
18 โล 20 โลราวๆนี้
อันนี้คือที่ได้
ครับ
ใช้ไข่นี่ต้องเป็นไข่เป็ด
ไข่เป็ดไข่ขาวยังเหนียวกว่าไข่ไก่
นี่คือสูตรดั้งเดิมตั้งแต่อากงก็คือใช้ไข่เป็ด
จะไข่เป็ดตลอดนี่เอาแบบโบราณจริงๆเอาใหม่สดนะครับเอาใหม่สดมันยิ่งเหนียว
โอ้ มันใสอย่างนี้เลยเหรอ นี่ออกมาจากก้นเป็ดก็มาอยู่ที่นี่เลยนะคะ อันนี้เราทำ 2 โลใช้ไข่กี่ฟองคะ
2 โล 2 โล 12 ฟองครับ
ป้ามาหนูช่วย
เอาเลย
ทำทุกวัน
เกือบทุกวันหยุดวันจันทร์ครับ
ร้านหยุดวันจันทร์
ครับผม
เสร็จแล้วเราไปอะไรต่อคะ
ใส่เกลือตอนแรกๆจริงๆไม่ได้ใส่แต่นี่ผมไปบางทีไปศึกษามาเขาบอกใส่เอาเราก็ลองใส่
เพราะมันมีรสชาติไหมมันทำให้มันเค็มขึ้นนิดนึงไหมป๊า
อาจจะมีการส่วนช่วยแบบช่วยให้มันรักษาให้มันเหนียวหรืออะไรอย่างนี้แต่ด่างตัวนี้ต้องใช้แน่นอนสมัยก่อนเขาเรียกว่าน้ำขี้เถ้าช่วยทำให้เส้นมันแบบเหนียวกรอบแต่ว่าใส่เยอะไปไม่ได้มันจะขม
ไม่ได้เลย อ๋อ ใส่ไปเลยนี่ตอนนี้เรายังคิดภาพว่ามันน่าจะเละเทะมากเพราะมันเป็นน้ำน้ำ
โอ้ยังขาดน้ำเนี่ย
อ้าวนั่นไง้
เอ ยเดี๋ยวจะเติมน้ำเปล่าละ
ตายแล้ว เป็นหนูหนูก็คงงงไปแล้วด้วยเหมือนกัน
แล้วก็คลุกอย่างเนี้ยให้ส่วนผสมเนี่ยรวม
เข้ากันอ่ะฮะอันนี้ต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆยังไม่ได้คลุกเข้ามารวมอย่างนี้ใช่ป่ะคะ
ใช่ใช่เพราะว่ามัน ถ้าเพลอเข้าไปมันไหลเลยไม่ได้ต้องให้มันหมาดๆไม่ไหลอ่ะพูดง่ายๆต้องไม่ให้มันไม่ไหลเลย
อ๋อ ค่ะ ปกติไอ้18 กิโลที่ป้าบอกเนี่ยใช้เวลาทำเส้นนานขนาดไหนคะ
ถ้าไม่มีลูกน้องช่วยก็ประมาณ3 ชั่วโมง ถ้ามีลูกน้องช่วย2
3 ชั่วโมง
ชั่วโมง
ยืนอยู่อย่างนี้นะ3 ชั่วโมงนะป้านะ
ครับ
อยู่สะพานเหลืองมา60 กว่าปีเลยเหรอป้า
เลยอยู่นี่เลยย้ายแบบตั้งแต่บ้านสังกะสีย้ายจากในซอยเข้าออกมาตรงฝั่งนู้นฝั่งนู้นแล้วมาฝั่งนี้
แล้วค่อยๆซื้อตึกมาเรื่อยๆ
เนี่ยตึกนี้ก็ 40-50 ปีแล้วก็ย้ายไปย้ายมาขายมาถึงที่นี่แหละที่สุดท้าย
หนูนวดได้เหรอ
ได้
ได้ใช่ไหมหนูแอบตกใจหนูนวดได้เหรอ
ได้ครับ
ป้าหนูนวดแล้วนะทำยังไงเนี่ยป้า
มันแห้งไงก็เหมือนกับนวดอะไรก็ได้กดนั่นแหละ
มันจะนวลได้ยังไงหนูไม่เข้าใจเลย
อ่ะคนละครึ่งจะได้
เอามาเอามาป้าเอามาให้หนูโอ้ยตายแล้ว อุ้มลูกก็ว่าเหนื่อยแล้ว ทำบะหมี่ ใช้เครื่องก็จบแล้วป้า ไม่อร่อยเหมือนมือนะ
นี่เพิ่งผ่านไปแค่ขั้นตอนการผสม และก็นวดแป้งเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม มาต่อกันที่ไฮไลท์เด็ดที่คุณจะต้องทึ่ง นั่นก็คือการขี่ม้านวดแป้ง ซึ่งเป็นการใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบโบราณดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นอากง
จะเยอะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะขี่ม้าอ๋อต้องขึ้นไปอย่างนี้เลยเหรอป้า
เอาไม่เอามันจะแบนได้ไงเอาตัวน้ำหนักเราแหละให้มันผสมเข้าไปอีกช่วยกันผสมเข้าไปให้มันละเอียดขึ้นไง
แล้วทุกวันนี้ยังต้องขี่ม้าแบบนี้ตลอด
ไอ้ตรงนี้ยังตลอดแต่ว่าเวลาไอ้ตีนวลเนี่ยแบบไปเครื่องช่วย
ยังไงก็ต้องทำ อ๋อไอ้ไม้อันนี้มาตั้งแต่รุ่นนั้นไหมคะหรือว่าอันนี้ป้าเป็นคนหา
มันมีอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยดูเด็ดดามแล้วดามอีกจนมันใช้ไม่ได้แหละ
อ๋อคือมันหัก
ดามแล้วใช้ไม่ได้แล้วมันโดนตรงนี้หมด
อ่าฮะมันต้องเป็นไผ่อะไรโดยเฉพาะไหมคะป้า
เลยนะ อันนี้ของเมืองจีนมันหนาแล้วตรงนี้มันจะสั้นกว่าด้วย ของเมืองไทยมันจะห่าง
พอห่างปุ๊บ
แล้วถ้ามันบางปุ๊บกดไปตรงนี้แตก
หักหมดอ๋อ เสร็จแล้วเหนื่อยนะเนี่ยหอบนะป้านะ
ไม่หรอกแล้วเหนื่อยเพราะมันคุยแล้วเหนื่อยเพราะมันคุย มันพลังคุย
โอ้เล่นเอาสมวยเล็กของเราถึงกับไปไม่เป็นเลยนะป๋า เอาเป็นว่าปล่อยให้ป๋าขี่ม้านวดแป้งไปก่อนค่ะ เพราะบอกเลยขั้นตอนยังอีกเพียบ เท่านี้ยังไม่เสร็จป๋าจะเอาแป้งเนี่ยไปเข้าเครื่องรีดเครื่องที่หนึ่งเพื่อให้แป้งแบนขึ้นค่ะ
อันนี้ไปขั้นตอนไหนต่อคะ
เหมือนกันนี่ก็รีดไงแต่นี่จะรีดช่วยให้มันแบนลงอีกก็เข้าเครื่องได้แล้ว
แค่นี้แหละเราไปสว่างแล้วแล้วเดี๋ยวไปเข้าอีกเครื่องนึง
ครับ
จากนั้นก็เอาแป้งมาเข้าเครื่องรีดเครื่องที่สองเพื่อให้แป้งบางขึ้นไปอีก และให้ได้ขนาดพอดิบพอดีกับเครื่องตัดเส้นบะหมี่
เนี่ยดูเนี่ยมันจะเริ่มหล่อแล้วไอ้มา
สวยแล้วสวยแล้วเริ่มดีแล้วข้างๆสวยแล้วมันรีดเข้าไปหมดแล้วอันนี้ได้ยังคะ
สวยละ ยังไม่เสร็จเดี๋ยว
ยังไม่ได้ป้า ไปซื้อบะหมี่สำเร็จรูปมาเลยได้ไหมคะ
มันไม่อร่อย เขาไม่กินร้านผมแล้ว
นี่ไงเนี่ยที่คนมากินร้านป้าเหตุผลเพราะว่าบะหมี่ทำเอง
จริงๆ
เอ้ยมันเป็นเส้นแล้วอ่ะ โห
ตอนนี้มาดูจับเส้นโรยกันมันติดแค่นั้นเองก็แบ่งไงเพราะว่าเวลาไปขายเราจะสะดวก
เอาล่ะค่ะหลังจากได้เส้นบะหมี่แล้วป้าใจก็จะนั่งจับเส้นเป็นกองๆก่อนจะเก็บใส่ลังพร้อมกับเอาผ้าคลุมแบบนี้เพื่อไม่ให้เส้นบะหมี่แห้งและแข็งจนเกินไปจากนั้นก็จะพักเส้นทิ้งไว้1คืนแล้วก็พร้อมเสิร์ฟลงถ้วยแล้วล่ะค่ะแต่ถ้าขายไม่หมดป้าใจบอกว่าแค่ใส่ตู้เย็นเก็บไว้พรุ่งนี้ก็ขายต่อได้แต่ดูจากลูกค้าค่ะแล้ว ไม่พอเหลือค้างคืนจ้ะ
เราเห็นขั้นตอนการทำแล้วเมื่อกี้ป้าบอกคือแป้งไม่ได้ทำเองแต่ว่าวิธีการห่อหรือว่าส่วนผสมข้างในไม่ว่าจะเป็นกุ้งหมูอะไรพวกนี้ยังทำเองอยู่เดี๋ยวหนูไปหาพี่มิวลูกสาวป้านะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวไปให้แกสอนให้
ครับ
ขอบคุณป้ามากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูเอาเส้นป๊อกกลับบ้าน ไปได้ของฝากด้วยดูสิ
โอเค ครับผม
ออกแรงทำเส้นกันไปพอหอมปากหอมคอกันแล้วช่วงหน้าตามหมวยเล็กเข้าครัวไปดูวิธีทำเกี๊ยวกุ้งชิ้นใหญ่เนื้อแน่นๆเต็มเต็มปากเต็มเต็มคำกันค่ะ
เห็นป้าบอกว่าทำเส้นอะไรเองเป็นหมดเลย
เป็นตั้งแต่แบบ5 ขวบแล้ว
กุ้งนี่เวลาใช้คือใช้เป็นตัว
ใช้เป็นตัวแล้วก็เป็นกุ้งทะเลนี่มันต้องมานั่งแกะขี้ทีละตัวเลย
กุ้งนี่คือ กุ้งกี่ตัวคะเอางี้ดีกว่า
ประมาณ 700-800 ตัวอยู่นะคะ
โอ้ยเยอะมาก
กลิ้งพร้อมจากหลังคาเลยเอานิ้วดันใช่ดันช่วย <laughs> ไม่ได้
อ้าวนี่หนูคิดว่าหนูของหนูได้แล้วนะตอนนี้ขาดอะไรอีกไหม
ขาดลูกเขยขาดลูกเขยค่ะ
แต่งงานเลยอย่างเงี้ยให้แต่งไหม
ดูกันนานๆบางทีมันก็ไม่ใช่ตอบโจทย์
โอ้โห ตลาดสดพระรามสี่